แฟนหนุ่มแพทประภาแอบทำแบบนี้ใส่ท่ามกลางไลฟ์ถึงกับทำกระทุ้งเลยล่ะค่ะหนุ่มแพทประภาแอบทำแบบนี้ใส่ท่ามกลางไลฟ์ถึงกับกระทุ้งเลย และเล่นทำเอาสาวแพทนั้นถึงกับไลฟ์ไม่เป็นขายของสะดุดเลยค่ะ โอ้ยพร้อมกับเชียร์ว่ามัวตังจากพี่ๆแฟนคลับหนุ่มของคบกันมารู้ใจของที่มากันได้สักพักใหญ่แล้วมาช่วยไลฟ์ขายของด้วยโชว์ความน่ารักและเป็นกันธรรมชาติที่ของทั้งคู่แอบจูบสาวแพทนั้นท่ามกลางไลฟ์จนแพทนั้นถึงการแก้เขินโดยก็มีการตีกลับเบาๆแฟนๆเห็นแล้วก็ดูแพทประภากับพี่บอกว่าเอ้ยว่าน่ารักมากเลยค่ะเคมีก็เข้ากันดีด้วยและก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่สายแซ่บเลยค่ะและส่วนเรื่องความเก่งก็ไม่แพ้เป็นรองใครนะคะสำหรับสาวแพทประภานั้นดาราสาวชื่อดังนั้นล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจและเปิดแฟนหนุ่มครั้งรักนั่นเองในรายการโดยสาวแพทนั้นก็บอกว่าเขาชื่อในใจแพทก็ได้ดีที่สุดเสมอคือเขาก็ทำให้ เราสบายใจและ ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆแต่วันนี้แพทก็ยังไม่ได้ตกลงเป็นโซเชียลแพทก็คุยกับเขาอยากจะเห็นว่าเขาจะเกลียดร้ายแพทมากแค่ไหนถึงสองคุณเขาก็ยังเหมือนเดิมและก็คาดว่าความรู้สึกของเราก็ถ้าใช่คนนี้ก็จะเป็นคนที่ยาวที่สุดและจะจบที่เขานั่นแหละจริงๆแพทก็อยากจะและจบที่ทุกคนนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็คนอื่นก็ จะน้อยใจว่าคนที่ผ่านเข้ามาอาจจะเฟซว่าตกลงกันเล่นๆหรือเปล่าหรือว่าก็ไม่นะคะแต่เอาจริงๆและกับทุกคนเลยค่ะแต่ไปไม่ถึงแต่สำหรับคนนี้ก็วันแรกเขาก็มาก้าวเข้ามาและเป็นเพียงยังไงวันนั้น1 ปีแล้ว4 เดือนเขาก็เป็นเหมือนเดิมและทุกอย่างก็แบบเราที่ไม่คิดว่าจะเจอเลยเจนนิเฟอร์คิมก็ได้ถามความรู้สึกหนุ่มที่พี่ทำไม่ต้องอดทนทางด้านพี่ก็ตอบว่าก็รักครับแล้วก็เมื่อโดนถามต่อว่ารักเขาตรงไหนทางด้านหนุ่มพีนั้นก็ตอบว่ารักที่พี่แย่เขาก็เลย support พอตอนที่ช่วยหมดและสุดท้ายแล้วเมื่อถูกถามว่ากลัวไหมว่าทางด้านหนุ่มพีก็ตอบว่าไม่กลัวแค่เขาเสียใจเท่านั้นเองแต่กลัวเขาจะเหนื่อย